สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับที่เราจะพูดคุยกันมีข่าวอะไรกันบ้างที่น่าสนใจ ข่าวแรกครับหงแดงปฏิเสธคูตี้ท่ามกลางข่าวลือทั้งจิ้งจอกสยามและก็ปืน ข่าวที่สองครับวิธีช่วยเลสเตอร์นั้นรั้งแข้งเป้าหมายมาดริดอยู่กับทีมต่อไป และข่าวที่สามครับการตัดสินใจของบาร์เซโลนานั้นอาจจะเปิดช่องทางให้กับโกเซนย้ายซบเลสเตอร์ เริ่มต้นกันที่ข่าวที่หนึ่งครับ เลสเตอร์นั้นตกเป็นข่าวในการคว้าตัวฟิลิเป้คูตินโญ่สตาร์ของบาร์เซโลนาที่เคยเล่นให้กับเบรนโดเจอร์ที่ liverpool โดยหงแดงนะครับได้รับการกระตุ้นให้นำตัวของคูตินโญ่นั้นกลับมาที่แอนฟิลด์แล้วก็มีการเปิดเผยว่าคูตินโญ่นั้นยังคงฝันที่จะได้ย้ายกลับมาเล่นให้กับ liverpool อีกครั้งหนึ่งซึ่งหลังจากที่คูตินโญ่นั้นเนี่ยตกเป็นข่าวหนึ่งในนักเตะที่บาร์เซโลนานั้นต้องการโละออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และมีรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้นะครับมีความกระตือรือร้นที่เซ็นสัญญากับแข้งทีมชาติบราซิลรายนี้ โดยถูกพูดถึงนะครับสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาลซึ่งคูตินโญ่นั้นเนี่ยเคยลงเล่นภายใต้ผู้จัดการทีมของเลสเตอร์เบรนโรเจอร์ที่ liverpool โดยเซ็นสัญญาจากอินเตอร์มิลานในปี สองพันสิบสาม ก่อนที่คูตี้จะย้ายทีมเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด แล้วก็เข้าร่วมกับบาร์เซโลนาในข้อตกลงมูลค่ามหาศาลถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ หกพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทไทยแต่ทว่านักเตะกลับไม่สามารถโชว์ผลงานได้ตามที่ถูกคาดหวังเอาไว้และแม้ว่าจะมีช่วงที่ย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจในบุนเดสลีกาเยอรมนีแบบยืมตัวก็ไม่สามารถทำผลงานได้จนถึงกับต้องซื้อขาดจากนั้นอีกคูตินโญ่นะครับก็ถูกส่งกลับมาที่บาร์เซโลนาลงเล่นภายใต้เจ้านายคนปัจจุบันอย่างโรนัลด์คูมันในปัจจุบันแล้วเนี่ยคูตินโญ่กำลังได้รับความสนใจจากอินเตอร์มิลานที่เป็นแชมป์เซเรียอาอิตาลีฤดูกาลล่าสุดแต่ทางทีมเนรัสซูรี่เนี่ยต้องการใช้เงื่อนไขยืมตัวพร้อมกับการซื้อขาดในภายหลังเท่านั้น ข่าวต่อมาครับเผยสี่วิธีช่วยเลสเตอร์รั้งแข้งเป้าหมายมาดริดอยู่กับทีมต่อไปให้ได้ สื่อหลายเจ้านะครับในอังกฤษเนี่ยมีการรายงานว่าปราการหลังตัวกลางที่ถือเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นคนสำคัญในแผนการทำทีมของเบรนโดเจอร์อย่างเวนดี้โฟฟาน่ามีข่าวว่าสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดให้ความสนใจที่จะพรากนักเตะรายนี้ออกไปจากคิงเวิร์สสเตเดียมในซัมเมอร์นี้ แล้วก็ดูเหมือนว่าข่าวการย้ายทีมของดาวเตะรายนี้หนักขึ้นเรื่อยๆในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาถ้าว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ข่าวลือนี่อาจจะเป็นงานที่หนักอึ้งของผู้จัดการทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างเบรนโดเจอร์อย่างแน่นอน จำเป็นต้องหาวิธีนะครับเพื่อที่จะรั้งนักเตะของเขาให้อยู่ค้าแข้งในถิ่นคิงเวิร์สต่อไป และนี่คือสี่วิธีนะครับที่อาจจะช่วยเลสเตอร์ที่สามารถรั้งนักเตะรายนี้เอาไว้ที่ King Power ต่อไปให้ได้ อย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่เลสเตอร์ต้องทำนะครับและควรทำทันทีคือยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับโฟโฟน่าอันนั้นนี่ชัดเจนครับการมอบสัญญาฉบับใหม่ที่น่าดึงดูดใจสำหรับโฟโฟน่าอาจจะเป็นเหตุผลเดียวที่สามารถรั้งตัวเขาอยู่กับทีมต่อไปได้โดยไม่สนใจข่าวลือต่างๆรอบตัวของเขาที่อาจจะเกิดขึ้นรายวันและหนักขึ้นในทุกๆวัน และแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยเลสเตอร์ต้องการจัดการข่าวลืออย่างจริงจังนี้โดยเปิดโต๊ะเจรจากับโฟโฟน่าและตัวแทนของเขาถึงความเป็นไปได้สำหรับการต่อสัญญาออกไป โดยโฟโฟน่าเนี่ยย้ายมาร่วมทัพจิ้งจอกสยามเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วในวัยเพียง สิบเก้า ปีและไม่มีประสบการณ์ใน Premier League แต่ฟอร์มการเล่นของเขานั้นตลอดซีซั่นที่ผ่านมาเป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเขานั้นดีพอสำหรับการเล่นใน Premier League ได้สบายและเขาเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผู้เล่นได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรในปัจจุบันแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีแฟนบอลของเลสเตอร์นั้นบางส่วนอาจจะไม่เห็นด้วยถ้าสโมสรใช้วิธีนี้โดยการประเคนค่าเหนื่อยให้กับโฟโฟน่าเทียบเท่าดาวรุ่งรุ่นใหญ่ในทีมเพียงแต่ต้องการรั้งนักเตะให้อยู่กับทีมต่อไปเพราะมันเนี่ยอาจจะกระทบต่อสถานะทางการเงินของสโมสรในระยะยาวก็เป็นได้ ต่อมาวิธีที่สองครับ วางแผนสร้างป้อมปราการหลังที่แข็งแกร่งขึ้นมาโดยที่มีตัวเขาเป็นศูนย์กลางนี่คืออาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่สามารถทำให้นักเตะมีสมาธิอยู่กับจิ้งจอกสยามต่อไปหลังจากเวสมอร์แกนกัปตันทีมสโมสรได้ตัดสินใจแขวนสตาร์ทหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมา ในขณะที่จอห์นนี่แวนนะครับที่ตอนนี้มีอายุ สามสิบสาม ปีและถือว่าเป็นนักเตะที่รอวันประกาศแขวนสตาร์ทในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า หวังว่าโรเจอร์นะครับจะฉลาดมากพอที่จะเข้าใจถึงจุดนี้และทำการสร้างแผงแนวรับให้กับทีมขึ้นมาใหม่ซึ่งมีโฟโฟน่าอยู่ในแผนนั้นด้วย ผู้เล่นเนี่ยมีความสามารถในการพัฒนาความเข้าใจและเพิ่มความแข็งแกร่งเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับฤดูกาลต่อๆไปทำให้โฟโฟน่านั้นเนี่ยรู้สึกสบายและก็รู้สึกตัวเองมีความสำคัญต่อสโมสร อาจจะเป็นอีกกุญแจสำคัญนะครับที่สามารถโน้มน้าวให้ดาวเตะอยู่กับทีมต่อไปให้ได้ สโมสรและผู้จัดการทีมอย่างเบรนโดเจอร์นะครับคงต้องลงมือให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าพวกเขาคิดจะใช้แผนนี้เว้นแต่พวกเขามีแผนที่ดีกว่านี้ ต่อมาครับวิธีที่สามทำข้อตกลงหากพลาดในการคว้าตั๋ว ยู ซี แอล ในซีซั่นหน้าให้เขาย้ายทีมได้การเผยตรงๆกับนักเตะว่าเขาจะสามารถย้ายทีมได้ในซีซั่นหน้าหากสโมสรล้มเหลวในการคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยปราศจากความหมายที่ทำให้เขารู้สึกว่านี่มันคือการต่อรองเรื่องของฟุตบอล การได้กลับมาลุยศึกถ้วยแชมป์ยุโรปที่ใหญ่ที่สุดในระดับสโมสรอีกครั้งหนึ่งเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้แต่โชคร้ายแล้วเนี่ยที่พวกเขาพลาดในการคว้าตั๋วเพื่อโอกาสในการเข้าร่วมฟาดแข้งในรายการนี้ ในเกมสุดท้ายของฤดูกาลสองปีติดต่อกันนะครับ และนี่อาจจะเป็นแรงจูงใจที่จะพาสโมสรและทีมของเขาติดพื้นที่ท็อปโฟร์ได้อีกครั้งหนึ่งเสน่ห์และโอกาสในการโชว์ฝีเท้าในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแทบจะรอสำหรับนักเตะทุกๆคนอยู่แล้วตรงหน้าหากพวกเขาตัดสินใจย้ายทีมร่วมทัพอย่างเรอัลมาดริดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลสเตอร์ซิตี้นะครับมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะรั้งเขาไว้ในถิ่นคิงส์สเตเดียมต่อไปแล้วแล้วก็พวกเขาเนี่ยจะต้องรีบลงมือเพื่อแสดงให้นักเตะเห็นว่าสโมสรสามารถที่ยื่นโอกาสนั้นเนี่ยให้กับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน และวิธีสุดท้ายครับให้เขาเป็นผู้นำเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับได้แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการให้ผู้เล่นดาวรุ่งในทีมก้าวขึ้นมามีบทบาทในทีมของเขามากยิ่งขึ้นด้วยการที่เขาเคยให้โอกาสนักเตะอย่างยูริ ตุลมอง แล้วก็เบนชิเวล ก่อนที่ชิเวลนั้นเนี่ยได้ย้ายไปร่วมทัพสิงห์บลูเชลซีในฤดูกาลที่ผ่านมาการมอบโอกาสแบบเดียวกันนั้นเนี่ยกับเวสลีย์ โฟโฟน่าเนี่ยมีเหตุผลประกอบหลายประการซึ่งเขาได้พัฒนาศักยภาพและเติบโตขึ้นมาในตำแหน่งของเขาและถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมอีกตอนนี้ การให้โอกาสเขาได้รับบทบาทสำคัญเช่นนี้ในทีมจะเป็นปัจจัยและเหตุผลที่ดีเยี่ยมสำหรับการสร้างความจงรักภักดีของเขาที่มีต่อทีมและตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไป แน่นอนว่าข้อเสนอใดๆจากสโมสรอย่างมาดริดนั้นเป็นสิ่งที่ยั่วยวนใจและน่าดึงดูดใจสำหรับนักเตะทุกๆคน แต่ก็ไม่ง่ายที่นักเตะเหล่านั้นเนี่ยที่จะเลือกเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรอย่างราชันชุดขาวแล้วจะก้าวขึ้นมามีบทบาทที่สำคัญและประสบความสำเร็จในอาชีพการค้าแข้งได้การเป็นผู้เล่นที่สำคัญและก็มีบทบาทที่สำคัญแบบนี้ต่อไปในอีกหลายปีกับเลสเตอร์ซิตี้จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจให้กับดาวเตะฝรั่งเศสรายนี้เช่นเดียวกัน แต่เรามาติดตามกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเลสเตอร์จะใช้แผนไหนในการรับมือเพื่อให้โฟโฟน่านั้นอยู่ในถิ่นคิงพาวเวอร์ต่อไป สำหรับข่าวต่อไป การตัดสินใจของบาร์ซ่าอาจจะเปิดเส้นทางให้กับโกเซนย้ายซบเลสเตอร์ บาร์เซโลนาและก็เลสเตอร์นะครับตกเป็นข่าวกับกองหลังอตาลันตามูลค่าราว สามสิบ ล้านถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับและก็มีรายงานว่าบาร์เซโลนานั้นเลิกสนใจโรบินโกเซนสตาร์ทีมชาติเยอรมนีแล้วซึ่งอาจจะเปิดเส้นทางให้เลสเตอร์นั้นเซ็นสัญญากับฟูลแบ็กที่น่าตื่นเต้นรายนี้ก่อนหน้านี้นะครับเลสเตอร์ถูกปฏิเสธข้อเสนอราว ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ แต่เชื่อว่าสโมสรยังคงสนใจนักเตะรายนี้ซึ่งกำลังเตรียมลุยในการทำศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับทีมชาติอังกฤษที่เวมบลีย์ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับดูเหมือนว่าบาร์เซโลนานั้นเป็นทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของโกเซนแต่ตอนนี้นะครับพวกเขากำลังหานักเตะรายใหม่แทนที่จูเนียร์ฟีโปที่มีข่าวว่าจะลงเอยกับลีดยูไนเต็ดในไม่ช้านี้ แล้วก็มีรายงานในอิตาลีนะครับสโมสรรอตาลันตากำลังทุ่มสุดตัวเพื่อเซ็นสัญญากับโคเซ่หลุยกาย่านะครับแบ็กซ้ายกัปตันของบาเลนเซียหลังจากข้อเสนอถูกเลื่อนออกไป นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมียูเวนตุสและก็อินเตอร์มิลานที่ให้ความสนใจกับโกเซนด้วยเช่นเดียวกัน เขายิงไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตูในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเป็นสถิติการทำประตูที่น่าสนใจ และก็ผลงานของเขากับทีมชาติเยอรมนีในการลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ ถึงแม้ในขณะนี้ยังไม่มีใครสังเกตเห็น โดยผู้เล่นวิงแบ็กรายนี้นะครับได้รับความสนใจ และก็คำชื่นชมจากผู้เล่นและโค้ชและกูรูหลายคนด้วยนะครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ